ตุเสียชีวิตและบาดเจ็บภายในโรงงาน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม เวลาประมาณ 14:30 น.นายสุชาติ บุษยพินิจอายุ 42 ปี ซึ่งเป็นพนักงานของบริษัท ขึ้นไปขับรถโฟล์คลิฟต์เพื่อนำไปเก็บเอาไว้หลังจากเลิกใช้งาน ปรากฏว่าไปเหยียบคันเร่งอย่างแรง รถก็เลยพุ่งไปชนตะกร้าเหล็กขนาดใหญ่สำหรับใส่ลูกทุเรียน ซึ่งมีนายชโลมพวงระยะอายุ 40 ปี กับนายอำนวยบุญเรืองยืนอยู่ทำให้นายชโลมเสียชีวิตและนายอำนวยบาดเจ็บที่ศีรษะ ทั้งคู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแกลงค่ะ วันนี้นายพงศธรเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดระยอง แรงงานจังหวัดลงไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ โดยเฉพาะรถยกกำลังจอดอยู่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบหลักฐานที่ไม่ถูกต้องหลายอย่าง ในใบประกอบการอุตสาหกรรม แรงงานมีจำนวน 170 คน แต่ว่ามีประกันสังคมเพียง 36 คน เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหาหลักฐานเพื่อเอาผิดกับบริษัทต่อไป